สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่อง Cat Channel นะคะทุกคนก็วันนี้เราก็มากิน มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ 2 นะคะ เพราะว่ามีคนน้องๆขอมาคนหนึ่งค่ะ ก็เลยแบบ พอดีเราไม่มีคลิปลงแล้วก็จัดให้เลยนะคะ เราไม่ต้องรอช้าค่ะ ไปกันเลย วันนี้ก็ขอกินปลาหมึกกันแล้วกัน อร่อยนะ <laughs> ร้อนอ่ะ นี่ ใครที่มาเห็นตอนช่วงดึกๆก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราจะกินแล้วนะคะ
Okay.
เฮ้ย ไปแต่คำแรกเลยอะ มีคนขอมาให้กินมาม่าเผ็ดมาเลเซียค่ะ แต่สำหรับแคทอะ ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวกระเพาะพัง ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ
What? What the fuck?
สายน้ำหลั่งไหล ทุกคนรู้เปล่าเดี๋ยวแบบไม่ต้องทาลิปเลยอะ ปลาหมึก ตอนนี้เราต้องการ อันนี้มันไหลเข้ามาจมูกเรานะคะ เราจะไม่พูดแล้วนะคะทุกคนเราจะกินไปเลย ทำไมมันแสบที่ตาอีกแล้วอะ เขาบอกว่ากินแล้วอย่าหยุดนะ ดูดิ <laughs> เหงื่อ ทุกคนดูดิ <laughs> เผ็ดนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
แป๊บนึงนะ เผ็ดมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูดิ มันเหลือเยอะมากเลยอ่ะ อยากจะแปลงร่างมากๆเลย ล่าสุดเคี้ยว น้ำแข็งโชว์ละ ไม่เคยกินเผ็ดเลยขนาดนี้ไม่เคย ให้มันตายได้เลยอะเนี่ย พอ ขอบาย จะตายอ่ะ มันแสบบริเวณปากอ่ะ เอาไปปากแล้วก็พองเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์นะคะ ใช่ป่าวะ <laughs> ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็ เม้นลิงก์มาได้ไม่ใช่ดิ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ต้องไปเอาไม่ออกแล้วไม่ไหว คุณพระ ดูดิหน้าชัดอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่กินไม่หมด ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว